ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 755 เดินทางเข้าฟ้องร้องในพระราชวัง เซียงอ๋องเอามือจับไปบริเวณที่ถูกชุยอี้ต่อยเมื่อครู่แล้วพูดด้วยความโมโหว่าชุยอี้เจ้ากล้าดีอย่างไรมาทำร้ายร่างกายข้าซึ่งเป็นองค์ชาย ชุยอี้ดวงตาแดงเรื่อเขายังคงหมัดแน่นแล้วกล่าวว่าเป็นองค์ชายก็สามารถฆ่าผู้ใดได้ตามอำเภอใจหรือข้าจะเดินทางเข้าวังร้องขอเข้าพบเสด็จลุงให้เขาคืนความยุติธรรมกับหมิงเย่ เมื่อกล่าวประโยคนี้จบชุยอี้ก็หันหลังเดินจากไป เซียงอ๋องได้ยินดังนั้นก็รีบตะโกนเรียกว่าชุยอี้เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ เขาวิ่งตามไปแต่กลับพบว่าฝีเท้าของตนนั้นห่างไกลจากชุยอี้เรื่อยๆจึงได้ตะโกนด้วยน้ำเสียงดังว่าจับมันเอาไว้ ทิศทางที่ชุยอี้วิ่งไปนั้นดูเหมือนจะอยู่ตรงอวิจินพอดิบพอดี เมื่อได้ยินคำนั้นของเซียงอ๋องอวิจินก็ขยับกายไปด้านข้างเล็กน้อยชั่วพริบตาเดียวก็มองไม่เห็นร่างของชุยอี้อยู่ตรงนั้น เซียงอ๋องตกตะลึงเขาวิ่งตามชุยอี้ไม่ทันดวงตาแดงเรื่อคู่นั้นหันไปมองหาเรื่องอวิจินพี่เจ็ดตั้งใจปล่อยให้เขาไปฟ้องเสด็จพ่อใช่หรือไม่ คนที่อยู่ตรงข้ามกับเผยอริมฝีปากยิ้มขึ้นบางเบาน้องแปดทางที่ดีเจ้าควรจะตื่นเสียอย่าได้บ้าคลั่งเช่นนี้ เจ้าคิดจริงหรือว่าเรื่องราวดำเนินมาถึงเพียงนี้แล้วเจ้าจะยังปิดบังเสด็จพ่อได้ ทันใดนั้นเองก็มีน้ำเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมาว่าแน่นอนว่าไม่อาจปิดบังฮ่องเต้ได้เนื่องจากคดีนี้ฝ่าบาทกำชับให้ข้าน้อยสืบด้วยตนเอง บัดนี้เมื่อได้ความแล้วต่อให้คุณชายชุยไม่ไปร้องขอเข้าเฝ้าฝ่าบาท ข้าน้อยก็ต้องเดินทางเข้าวังเพื่อทูลแก่ฝ่าบาท เซียงอ๋องมองไปทางเจินซื่อเฉิงที่ทำท่าดูเฉยเมยจากนั้นหันไปมองดูอวิจินซึ่งก็ทำท่าทีเฉยเมยเช่นกันความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายพวกเจ้า เนื่องจากบัดนี้ดูไร้หนทางแล้วเขาจึงหันไปมองทางฉีอ๋อง ฉีอ๋องได้แต่คร่ำครวญอยู่ในใจ บัดนี้เจ้าแปดไร้สิ้นหนทางหากว่าเสียสติไปหลักก็คงจะไม่เอาตนเข้าไปเกี่ยวโยงด้วยใช่หรือไม่ เมื่อคิดได้ดังนั้นฉีอ๋องที่เดิมทีตั้งใจจะปลีกตัวออกห่างก็ได้เอ่ยปลอบเบาๆว่าน้องแปดเจ้ายอมรับความผิดต่อเสด็จพ่อเถิดเสด็จพ่อมีความเมตตากรุณา คาดว่าคงจะไม่ลงโทษเจ้าหนักนัก คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เหลือโอกาสอันเล็กน้อยไว้ให้เจ้าแปดเลย จริงหรือ เมื่อได้ยินฉีอ๋องกล่าวดังนั้นอารมณ์ที่แทบจะบ้าคลั่งพลุ่งพล่านเมื่อครู่ของเซียงอ๋องก็ราวกับคนที่ใกล้จะมอน้ำแล้วคว้าฟางเส้นสุดท้ายเอาไว้ได้เขาจึงรีบเอ่ยถาม ฉีอ๋องพยักหน้าด้วยความมั่นใจ แม้จะเป็นคำปลอบที่ดูผิวเผินไปบ้างแต่ก็ไม่ทำให้ถึงชีวิตเพียงแค่บัดนี้เจ้าแปดไม่คลุ้มคลั่งขึ้นมาก็พอหลู่อ๋องมองไปแล้วเบ้ริมฝีปากคิดอยู่ในใจว่าตามปกติแล้วเจ้าแปดดูไม่ได้โง่เง่าเช่นนี้เหตุใดจึงเชื่อคำของเจ้าสี่ง่ายๆเล่า เขาเพียงแค่ลงไม้ลงมือต่อยองรัชชายที่ถูกปลดไปเท่านั้นจากชินอ๋องก็ลดตำแหน่งลงถึงจวินอ๋องทว่าเจ้าแปดได้สังหารหลานสาวของเสด็จพ่อหากเสด็จพ่อจะปล่อยไปง่ายๆก็คงแปลก ในวันนี้เขาเดินทางออกจากจวนก็ได้ยินเสียงนกร้องพอจะเดาได้ว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นคิดไม่ถึงว่าเรื่องจะมาตกลงที่เจ้าแปด รอให้เสด็จพ่อลงโทษเจ้าแปดเสียก่อนเขาก็จะได้ไม่ต้องเป็นรองใครอีกต่อไป วินาทีนี้หลู่อ๋องถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งงอกคิ้วของเขาแสดงออกถึงความผ่อนคลาย พวกเจ้าทั้งหลายไปจัดการสถานที่เกิดเหตุให้ดีเจินซื่อเฉิงกำชับลงไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาจากนั้นหันมายกมือขึ้นคารวะทางอวีจินและคนอื่นๆในเมื่อคดีคลี่คลายแล้วข้าน้อยขอเดินทางกลับก่อน เขาจะต้องรีบเดินทางไปรายงานให้ฝ่าบาทรู้ ส่วนเรื่องฆาตกรถึงอย่างไรก็เป็นองค์ชายจะจัดการเช่นไรนั้นฮ่องเต้คงจะมีวิธีของตนเองอยู่ไม่จำเป็นต้องให้เขาคุมตัวไป เมื่อพบว่าเจินซื่อเฉิงกำลังเดินทางจากไปเซียงอ๋องก็ได้วิ่งไปด้านนอกอย่างบ้าคลั่ง เขาจะไม่นั่งรอความตายเขาต้องไปรายงานต่อเสด็จพ่อ ในไม่ช้าเซียงอ๋องก็วิ่งไกลออกไปเหลือไว้เพียงท่านอ๋องคนอื่นๆที่พากันมองหน้าด้วยความงุนงงหลู่อ๋องยกริมฝีปากของตนเองแล้วกล่าวขึ้นก่อนว่าพวกเราตามไปดูกันดีหรือไม่ ชินอ๋องยิ้มขึ้นด้วยความขมขื่นในวันนี้พวกเราล้วนอยู่ที่เกิดเหตุเมื่อใต้เท้าเจินทูลต่อเสด็จพ่อแล้วคาดว่าพวกเราคงจะต้องถูกเรียกตัวเข้าวัง ด้วยเหตุฉะนี้แม้ไม่อยากไปก็ต้องไป อวิจินทำท่าทางสงบไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมา ผู้ที่นิ่งเงียบนั้นยังมีสู่อ๋องและชีอ๋องด้วย สายตาของสู่อ๋องมองไปทางเจ้าสุนัขตัวใหญ่ข้างกายอวิจินแล้วมองไปทางชีอ๋องอย่างเงียบๆในใจของเขาทั้งรู้สึกกลัวและรู้สึกยินดี โครงกระดูกของชุยหมิงเย่ถูกพบเข้าโดยเอ้อหนิว แม้ว่าจะเน่าเฟะผุกร่อนเรือเพียงแค่กระดูกก็ยังสามารถถูกเอ้อหนิวตามหาจนพบได้ หากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าเจ็ดเขาคงไม่เชื่อ โชคดีเหลือเกินที่เขาเชื่อฟังมารดาเอ่ยเตือนเขาให้ถอยออกมาก่อนให้เจ้าสี่และเจ้าเจ็ดต่อสู้กันเองเมื่อมองดูแล้วบัดนี้เจ้าเจ็ดช่างดูเดือดยิ่งนักเพียงแค่ลงมือก็สามารถตัดแขนของเจ้าสี่ทิ้งไปได้ วินาทีนี้สู่อ๋องได้แต่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าบัดนี้เป็นต้นไปเขาจะต้องเจียมตัวเจียมตนกว่าเดิมหากไม่ได้มั่นใจเพียงพอก็จะเผชิญหน้ากับเจ้าเจ็ดโดยตรงไม่ได้เด็ดขาดหากเทียบกับเจ้าสี่ที่มักจะคำนึงถึงเรื่องการป้องกันตัวอยู่เสมอเจ้าเจ็ดที่มักกระทำการใดโดยไร้แบบแผนช่างน่ากลัวกว่ามากนัก ในใจของชีอ๋องเกิดคลื่นถาโถมเข้ามาเขาเองก็ตกอยู่ในความหวาดกลัว เรื่องราวในวันนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับเจ้าเจ็ดอย่างแน่นอนว่าแต่เจ้าเจ็ดรู้ได้อย่างไรว่าชุยหมิงเย่ถูกเจ้าแปดสังหารแล้วนำศพมาทิ้งไว้ในบ่อร้างแห่งนี้ หากว่าเจ้าเจ็ดรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่ชุยหมิงเย่หายตัวไป แต่กลับรอมาจนบัดนี้เพื่อที่จะเปิดโปงเขาแผนการและความอดทนเช่นนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก เมื่อมองไปยังใบหน้าที่ดูคล้ายคลึงกับตนแต่ไร้อารมณ์ความรู้สึกดูอ่อนเยาว์กว่าชีอองสัมผัสได้ถึงความกลัวอย่างลึกซึ้งณห้องทรงพระอักษร จิงหมิงฮ่องเต้วางหนังสือลงแล้วยกมือขึ้นรูปหัวคิ้ว พานไห่เห็นท่าทางเช่นนั้นของจิงหมิงฮ่องเต้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตึงเครียดขึ้นมา ต่อจากนี้ฮ่องเต้คงจะไม่เอ่ยถามคำถามเดิมๆเหล่านั้นใช่หรือไม่ตาซ้ายหรือตาขวากระตุกจึงจะเกิดเรื่องไม่ดี โชคดีที่ครั้งนี้ฮ่องเต้จิงหมิงฮ่องเต้ไม่ได้ทำให้ขันทีคนสนิทต้องลำบากใจเขาเพียงเอ่ยถามขึ้นว่าพวกเขาเดินทางไปจวนเซียงอ๋องกันหมดงั้นหรือ พานไห่รีบตอบขึ้นว่าพะยะค่ะฝ่าบาท ท่านอ๋องทุกคนเสด็จไปที่นั่นกันหมดแล้ว จิงหมิงฮ่องเต้พยักหน้าด้วยความรู้สึกพึงพอใจ เจ้าเด็กพวกนี้ไม่เลวเลยพวกเขาไม่ได้พยายามหลบหนีไปให้ห่างเพียงเพราะเจ้าแปดทำเรื่องน่าอับอายขายหน้าเช่นนั้นขึ้นนับว่ามีความรักใคร่กลมเกลียวระหว่างพี่น้องกันดี ในสายตาของจิงหมิงฮ่องเต้แม้ว่าเซียงอ๋องจะทำเรื่องราวอันน่าเกลียดเช่นนั้นออกมาในงานเลี้ยงวันเกิดของไทเฮา อีกทั้งยังโกรธแค้นเนื่องจากไม่ได้เป็นโอรสใต้นามของไทเฮาแต่ชายหนุ่มที่ดื่มสุราเข้าไปจนขาดสติเนื่องจากในใจมีความทุกข์อยู่ก็เป็นเรื่องปกติที่มีให้เห็นทั่วไป ถึงอย่างไรก็เป็นบุตรชายของตนจะให้รังเกียจเดียดฉันแล้วโยนทิ้งไปได้อย่างไร หลังจากที่กระทำผิดแล้วอยู่สำนึกเงียบๆก็พอ เมื่อไรที่เจ้าเด็กนี่ปรับปรุงแก้ไขตนเองได้ค่อยแต่งตั้งยศให้ใหม่ก็ใช่ว่าทำไม่ได้ บัดนี้การที่ขุนนางบูบุญต่างพากันออกห่างจากเซียงอ๋องก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เช่นกันแต่หากเป็นบุตรชายคนอื่นในใจของเขาก็คงจะรู้สึกเย็นชาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และพฤติกรรมขององค์ชายทั้งหลายในบัดนี้ก็ทำให้ฮ่องเต้ยอมรับโดยไม่ลังเล ทันใดนั้นเองก็มีข้าหลวงคนหนึ่งวิ่งเข้ามารายงานว่าทูลฝ่าบาท ผู้ตรวจการศาลาว่าการพระนครและคุณชายชุยขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เมื่อได้ยินว่าผู้ตรวจการศาลาว่าการพระนครจะขอเข้าเฝ้าจิงหมิงฮ่องเต้ก็ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย เหล่าเจินงั้นหรือ ช่วงนี้ไม่ได้มีคดีร้ายแรงอะไรแล้วเหล่าเจินเดินทางมาหาเขาเพื่อสิ่งใด ส่วนคุณชายชุยเป็นเพราะชื่อของเจินซื่อเฉิงดึงดูดความคิดของจิงหมิงฮ่องเต้ไปจนสิ้น ทำให้เขาไม่รู้ว่าคือคนไหน หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจิงหมิงฮ่องเต้ก็กล่าวว่าเชิญเข้ามา หากเป็นคนอื่นที่ขอเข้าเฝ้าคงไม่อนุญาตแต่ว่าเหล่าเจินผู้คลี่คลายคดีได้ทุกเรื่องอย่างบ้าคลั่งนี้เขาจะต้องพบสักหน่อย ในไม่ช้าจิงหมิงฮ่องเต้ก็พบกับเจินซื่อเฉิงซึ่งเดินหนวดเคราพลิ้วไหวตรงเข้ามาและมีชุยอี้ดวงตาแดงเรื่อเดินตาม ชุยอี้เหตุใดจึงเป็นเจ้าเมื่อพบเข้ากับชุยอี้จิงหมิงฮ่องเต้ก็รู้สึกตกตะลึง ชุยอี้คุกเข่าลงสู่พื้นแล้วเปล่งเสียงออกมาว่าฝ่าบาทพะยะค่ะได้โปรดคืนความยุติธรรมให้หมิงเย่ด้วย คุณชายที่เอาแต่ใจตนเองเที่ยวเตร่เร่ร่อนบัดนี้คุกเข่าอยู่บนพื้นเขารู้แล้วว่าโลกนี้เป็นเช่นไรบัดนี้แม้แต่คำว่าลุงยังไม่อาจกล่าวออกมาได้ เขาเป็นหลานชายของฮ่องเต้เป็นหลานชายของไทเฮาที่นางสามารถจำชื่อได้ก่อนหน้านี้เขาสามารถเข้าออกพระราชวังได้โดยไม่มีผู้ใดขวางทว่าเมื่อสักครู่เมื่อเขาเดินทางเข้ามากลับถูกคนเฝ้าประตูรั้งไว้ที่ด้านนอกและต้องติดตามใต้เท้าเจินจึงได้เข้ามาด้านใน จิงหมิงฮ่องเต้รู้สึกประหลาดใจเขาโน้มกายไปข้างหน้าแล้วเอ่ยถามว่าอี้เอ๋อ เจ้าลุกขึ้นมาก่อนมีอะไรค่อยพูดค่อยจา ที่เจ้าว่าให้คืนความยุติธรรมแก่หมิงเย่คือสิ่งใด ชุยอี้เงยหน้าขึ้นน้ำตานองหน้าฝ่าบาทพะยะค่ะหมิงเย่ไม่ได้หายตัวไปแต่นางถูกเซียงอ๋องฆ่า ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่756ความสงสัย มือของจิงหมิงฮ่องเต้ซึ่งจับหยกขาวที่ทับกระดาษเอาไว้ก็กุมแน่น บัดนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วจิงหมิงฮ่องเต้เกรงว่าจะร้อนจึงได้สั่งให้คนนำเตาผิงออกไปจากห้องทรงพระอักษรบัดนี้เขาสัมผัสได้ถึงกระดาษอันเยือกเย็นเช่นเดียวกันกับความรู้สึกในใจบัดนี้ เขาฟังผิดไปหรือชุยอี้กล่าวว่าหมิงเย่ถูกเจ้าแปดฆ่า จิงหมิงฮ่องเต้สูดลมหายใจเข้าลึกเขาฟังแล้วพยายามเอ่ยถามด้วยท่าทางใจเย็นว่าอี้เอ๋อเจ้าได้ยินข่าวนี้มาจากที่ใด เจ้าเด็กคนนี้หลังจากที่บิดามารดาตายจากไปก็แทบไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกเขาถูกใครทำของใส่หรือได้ยินข่าวลือมา ชุยอี้ดวงตาแดงเรื่อน้ำเสียงสั่นคลอนกระหม่อมไม่ได้ยินมาจากที่ใดหรอก แต่เพราะได้เห็นกระดูกของหมิงเย่ที่จวนเซียงอ๋องด้วยตาของตนเองพะยะค่ะ ว่าอย่างไรนะจิงหมิงฮ่องเต้คิดไม่ถึงว่าจะได้ยินคำตอบเช่นนี้ ที่ทับกระดาษหยกขาวในมือแทบจะลอยออกไป เขาหันไปมองทางเจินซื่อเฉิงแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าเจินไอ้ชิงเจ้าเล่ารายละเอียดให้ข้าฟังบัดเดี๋ยวนี้ เมื่อถึงตอนนี้ต่อให้จิงหมิงฮ่องเต้ไม่อยากยอมรับแต่เขาก็เชื่อคำพูดของชุยอี้ไปแล้ว หากว่าชุยอี้เพียงแค่ได้ยินข่าวลือมาเจินซื่อเฉิงก็คงจะไม่เดินทางเข้าวังมาเช่นนี้ด้วย เจินซื่อเฉิงยกมือขึ้นแล้วคารวะทูลฝ่าบาท ก่อนหน้านี้ไม่นานกระหม่อมได้รับแจ้งจากคนจวนเซียงอ๋องมารายงานว่าท่านอ๋องทั้งหลายได้พบโครงกระดูกโครงหนึ่งอยู่ในบ่อร้างของจวนเซียงอ๋อง เมื่อได้ยินว่าองค์ชายทั้งหลายเป็นผู้ค้นพบจิงหมิงฮ่องเต้ถึงกับขมวดคิ้วเขาใช้ที่ทับกระดาษหยกขาวชี้ไปทางเจินซื่อเฉิงว่าต่อ เจินซื่อเฉิงลังเลแล้วถอยหลังออกไปอย่างเงียบๆได้ยินมาว่าที่ทับกระดาษบนโต๊ะมังกรแห่งนั้นถูกเปลี่ยนไปมากมายหลายชิ้นแล้วและบัดนี้ฮ่องเต้ได้ถือมันไว้ในมือช่างน่ากลัวเหลือเกิน เจินซื่อเฉิงเล่าต่อไปพร้อมความกังวลที่ปิดซ่อนไว้ว่าในครานั้นเมื่อกระหม่อมได้ยินก็รีบส่งคนออกไปทันที รีบพูดประเด็นสำคัญ ที่ทับกระดาษในมือของฮ่องเต้ดูเหมือนพร้อมจะบินลอยออกไปตลอดเวลา เหล่าเจินตามปกติแล้วมักกล่าวอย่างตรงไปตรงมาเหตุใดวันนี้จึงกล่าวเรื่องไร้สาระมากมายนัก เจินซื่อเฉิงจึงได้เล่าเรื่องหลังจากที่เขาเดินทางไปยังจวนเซียงอ๋องออกมาโดยละเอียดขณะที่เขากล่าวหนวดเคราก็สั่นเทาด้วยความตื่นเต้นทำให้พานไหที่ยืนอยู่ด้านหลังจิงหมิงฮ่องเต้ถึงกับก้มหน้าลงเงียบๆใต้เท้าเจินรายงานสถานการณ์ตามจริงได้อย่างลืมตัวเสียเหลือเกินเหตุใดจึงไม่คำนึงถึงความรู้สึกของฝ่าบาทบ้างเล่า เมื่อพานไหคิดถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกกังวล ตายแล้วจบเหแน่ผู้กระทำผิดคือโอรสของฮ่องเต้ช่วงเวลาต่อจากนี้ยามที่เขาเข้ารับใช้ข้างกายจิงหมิงฮ่องเต้คาดว่าคงจะต้องคอยระมัดระวังและต้องพบกับเรื่องลำบากใจอย่างแน่นอน แม้ว่าฮ่องเต้จะไม่ได้เป็นคนที่อารมณ์ร้อนเสียทำร้ายใครถึงแก่ชีวิตแต่ในฐานะฮ่องเต้แม้จะนิสัยดีเพียงไรยามโมโหก็คงรับมือไม่ง่ายเช่นกัน อาทิเช่นกูกูที่คอยดูแลเรื่องบุคคลต่างๆปกติแล้วเมื่อเห็นว่าเขาก็ไม่ได้มีปัญหาใด ทว่าทุกเดือนก็จะมีอยู่หลายวันที่ผิดใจกับเขา แต่เขามีจิตใจกว้างขวางจึงไม่อยากถือสาตรี หลังจากที่ฟังเจินซื่อเฉิงเอ่ยรายงานสถานการณ์ต่างๆมาเป็นเวลาถึงครึ่งชั่วยามเต็มจิงหมิงฮ่องเต้ก็เอ่ยถามขึ้นด้วยความหนักอึ้งว่าจบแล้วหรือ เจินซื่อเฉิงได้สติกลับคืนมาอย่างว่องไวแล้วนึกในใจว่าแย่แล้วเมื่อครู่เขาเพียงต้องการที่จะเอ่ยเล่าถึงความข้อเท็จจริงในคดีและบทสรุปจนลืมนึกถึงความรู้สึกของฝ่าบาทไป เขารีบเข้าไปคารวะจิงหมิงฮ่องเต้แล้วใช้น้ำเสียงอันเรียบง่ายกล่าวขึ้นว่าเรื่องราวเป็นเช่นนี้พะยะค่ะเชิญฝ่าบาทตัดสินพระทัย จิงหมิงฮ่องเต้ได้แต่ทำสีหน้าซีดเผือด หากว่ากันด้วยเรื่องของการสืบคดีในราชวงศ์ต้าโจวแห่งนี้คนที่เขาเชื่อใจมากที่สุดก็คือเหล่าเจินณเวลานี้หากจะให้เขาบอกว่าเจ้าแปดไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าชุยหมิงเย่เขาเองก็ไม่อาจกล่าวเช่นนั้นได้ บรรยากาศในบัดนั้นดูหยุดนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะมีข้าหลวงคนหนึ่งเข้ามารายงานว่าทูลฝ่าบาท เซียงอ๋องขอเข้าพบพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ตบโต๊ะไม่อนุญาต ข้าหลวงที่เข้ามารายงานเมื่อครู่เดินออกไปได้ไม่นานก็กลับมาอีกครั้งแล้วรายงานว่าทูลฝ่าบาท ท่านอ๋องทั้งหลายก็เดินทางมาด้วยพะยะค่ะ เดิมทีจิงหมิงฮ่องเต้ตั้งใจจะบอกว่าเขาไม่ต้องการพบใครทั้งสิ้นแต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าโอรสทั้งหลายของเขาอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยจึงกอดความหวังอันเล็กน้อยไว้แล้วเปลี่ยนแปลงความคิดเรียกพวกเขาและแม่ทัพเซี่ยวเทียนเข้ามา ไม่นานหลังจากนั้นข้าหลวงก็ได้ออกไปประกาศตามคำรับสั่งของจิงหมิงฮ่องเต้ เมื่อเซียงอ๋องเห็นว่าพวกเขาทั้งหลายได้เดินตามข้าหลวงเข้าไปด้านในทั้งยังมีสุนัขตามเข้าไปด้วยมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ถูกทิ้งเอาไว้ด้านนอกตามลำพังเขาก็รู้สึกหมดหวังสีหน้าซีดเผือด บัดนี้สีหน้าของจิงหมิงฮ่องเต้ก็ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไรนักเมื่อทอดพระเนตรไปยังโอรสทั้งหลายที่พากันเดินตรงเข้ามาแล้วสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่สุนัขตัวใหญ่ เมื่อมองไปเช่นนั้นเขาเกือบจะจำไม่ได้ไม่ลืมที่หางตาจะเหลือบมองไปยังจีเสียงแมวขาวของตนเมื่อพบมันนอนอยู่ขดกลมจึงวางใจ โครงกระดูกนั้นเอ้อหนิวเป็นคนพบหรือ องค์ชายทั้งหลายพากันพยักหน้า จิงหมิงฮ่องเต้ได้เอ่ยถามรายละเอียดอีกครั้งท้ายที่สุดแล้วก็เอ่ยถามอวิจินว่าเจ้าเจ็ดเจ้าเดินทางไปเยี่ยมเจ้าแปด เหตุใดต้องเอาเอ้อหนิวไปด้วย ในตอนนั้นเรื่องที่องค์รัชทายาทแกล้งทำเป็นความจำเสื่อมถูกเปิดโปงขึ้นก็เป็นผลงานของเอ้อหนิวในตอนนั้นอวิจินพาเอ้อหนิวเข้าวังมาด้วย ครั้งนี้ผู้ที่โชคร้ายคือเซียงอ๋องสถานการณ์ก็เป็นเช่นเดียวกันในใจของจิงหมิงฮ่องเต้อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสัย ด้วยความรู้สึกสงสัยนี้แม้ใบหน้าของจิงหมิงฮ่องเต้จะไม่ได้แสดงท่าทีใดๆออกมาแต่สายตาของเขานั้นช่างลึกล้ำต้องการค้นหาความจริง ดูเหมือนหลู่อ๋องจะมองไม่ออกถึงสถานการณ์นี้เขารีบตอบขึ้นทันทีว่าเสด็จพ่อลูกพาเอ้อหนิวไปเองพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ชะงักลงความคิดของเขาเฉื่อยชาไปชั่วขณะ เขาจำผิดงั้นหรือเอ้อหนิวเป็นสุนัขของเจ้าห้า ชีอ๋องและสู่อ๋องก้มหน้าลงพร้อมกันแล้วคิดอยู่ในใจว่าหากมีโอกาสจะจัดการสั่งสอนเจ้าห้าสักหน่อยที่ผ่านมานี้อวีจินเป็นตัวการให้ทั้งสองคนถูกสงสัยบัดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ฮ่องเต้จะรู้สึกสงสัยในตัวเขาแต่เจ้าหลู่อ๋องกลับเข้ามาแย่งบทถ้าไม่โมโหคงจะแปลก แต่หลู่อ๋องคิดไม่ถึงว่าความคิดอารมณ์ของชีอ๋องและสู่อ๋องจะเป็นเช่นนี้แน่นอนว่าต่อให้เขารู้ก็ไม่สนใจ จึงได้กล่าวด้วยความตื่นเต้นว่า ในวันนี้ลูกตั้งใจจะเดินทางมาหาเจ้าแปด ดังนั้นจึงได้ไปเรียกน้องเจ็ดเดินทางมาด้วยกัน เจ้าไปหาเจ้าเจ็ดงั้นหรือจิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยขัดคำพูดของหลู่อ๋อง หลู่อ๋องพยักหน้าจากนั้นกล่าวต่อไปว่าพะยะค่ะลูกพบเข้ากับเอ้อหนิวแล้วรู้สึกว่าเอ้อหนิวไม่มีอะไรทำ จึงได้เอามันมาด้วย มีกระดูกมากมายมันไม่ไปกัดกินกลับมากัดกางเกงของเขาถ้าไม่ใช่เพราะมันไม่มีอะไรทำแล้วเพราะอะไรกันเล่าประโยคนี้ของเขาก็ไม่ได้ผิด เมื่อได้ยินประโยคนั้นของหลู่อ๋องความสงสัยในใจของจิงหมิงฮ่องเต้ก็จางหายไปแล้วหันกลับไปมองดูเอ้อหนิว ศพในบ่อร้างกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้วเอ้อหนิวพบมันได้อย่างไร เมื่อเขากล่าวจบก็ได้หันสายตาไปทางอวิจิน อวิจินยกมือขึ้นคารวะจิงหมิงฮ่องเต้ด้วยใบหน้าอันสงบนิ่งอาจเป็นเพราะว่าเอ้อหนิวมีความสามารถพิเศษกระมังพะยะค่ะในตอนนั้นที่ลูกพาเอ้อหนิวไปยังอำเภอเฉียนเหอที่ประสบภัยเอ้อหนิวก็สามารถรู้ได้ล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหว จึงทำให้ช่วยเหลือชาวบ้านเอาไว้ได้มากมาย จิงหมิงฮ่องเต้ส่งสายตาไปมองที่เอ้อหนิวอีกครั้ง ดูเหมือนเอ้อหนิวจะสัมผัสได้ถึงความสงสัยที่จ้องมองมามันจึงเดินสายหางไปทางโต๊ะมังกร หยุดเดี๋ยวนี้พานหายเกรงว่าเอ้าหนิวจะทำให้จิงหมิงฮ่องเต้ได้รับบาดเจ็บจึงได้เอ่ยตะโกนขึ้น เอ้อหนิวหยุดฝีเท้าของมันแล้งหันไปเห่าทางจิงหมิงฮ่องเต้อยู่สองหนแสดงถึงความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เดิมที่จิงหมิงฮ่องเต้ที่ดูตึงเครียดบัดนี้ได้ผ่อนคลายลงแล้วทรงโบกมือตรัสว่าดูเถิดว่าเอ้อหนิวจะทำสิ่งใด ฝ่าบาทพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้หันไปเหลือบมองดูอวิจินแล้วกล่าวขึ้นเบาๆไม่เป็นไรหรอก มีเยี่ยนอ๋องอยู่ที่นี่ หากว่าเขาถูกเอ้อหนิวกัดเข้าจริงๆก็คงจะไปคิดบัญชีกับเจ้าเจ็ดเอง ท่ามกลางสายตาที่จับจ้องมองของทุกคนเอ้อหนิวยกขาหน้าทั้งสองของมันขึ้นวางไว้บนโต๊ะใช้จมูกของมันสูดดมฟุดฟิตไปบริเวณหนังสือบนโต๊ะมากมาย ผู้คนทั้งหลายต่างพากันงุนงงเอ้อหนิวกำลังจะทำอะไรกัน เมื่อจิงหมิงฮ่องเต้ได้สติกลับคืนมาก็ตะโกนดุว่าออกไป เจ้าสุนัขที่อยู่ท่ามกลางกองเอกสารนั้น เงยหน้าขึ้นมองจิงหมิงฮ่องเต้อย่างไร้เดียงสา หนังสือเล่มเล็กเล่มหนึ่งที่อยู่ในปากของมันก็ได้ตกลงมาปรากฏต่อหน้าผู้คนทั้งหลาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ